ดอกก่ำลังงามๆเลยเจ้า เยี่ยมดอก โอ้ ดอกเนาะ สวัสดีเจ้า อยู่กับแพรฮักบ้านนาเจ้า ตี้เก่าเจ้าเนาะ วันนี้ปาเข้าป่าหาเห็ดอีกตี้เก่าเจ้า ก็จ้วยกั๋นลุ้นนะเจ้า ว่าวันนี้เห็ดจะมาหรือเปล่านะเจ้า ปะ พิกัดวันนี้ยังอยู่ตี้เก่านะเจ้า อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้า โอ้ย ดอกนี่เนาะ นี่ สวยๆเลย สองดอกจุ่มเจ้า นี่ดอกบานนะเจ้า เห็ดผึ้งข้าวนะเจ้า ดอกนี้ แก๋งหวานๆเลยนี่ ขาเน่า ดอกได้อยู่เจ้า โอ้ ไข่ใหญ่มาก เห็ดตะไคสองดอกเจ้า ดอก โอ้ ดอกงาม นี่ดอกนึง แหมดอกเจ้า โอ้ย โอ้ย ดอกที่นี่แล้วตลอดเลยเจ้า หลายดอกเลยนะ เนี่ย มานี่แหม เอาดอกนี้ก่อนเนาะ เป๋นรากไม้นะเจ้า งัดบ่ค่อยขึ้น ไข่มันเจ้า สองดอก เห็ดไข่ต้องดูดีๆ นะเจ้า แต่บางทีมันเป๋นเห็ดละ เห็ดกิ๋นบ่ได้นะเจ้า นะ ขอดูก่อนเนอะ นี่ อันนี้เห็ดระโงกนะเจ้า นี่ อันนี้เดี๋ยวแพงจะเอาไปล้างตี้บ้าน แล้วก็ไปก้อยไปแยกตี้บ้านนะเจ้า เนาะ บางทีเปิ้นคล้ายกั๋น โอ้ย เป๋นใบไม้นะ อู้ เยี่ยมดอก ปาด เก็บ เก็บ หมู่นี้แพงได้แจ่วแน่ๆ เห็ดตะไคนะเจ้า หรือว่าเห็ดด่าน เห็ดลม หมู่นี้ได้แจ่วแล้ว ใก้ๆ กั๋น ไปก็ว่าเห็ดตะไคนะเจ้า อันนี้เป๋นเห็ดน้ำแป้งหน้าเขียวนะเจ้า ขามันเป๋นลาลาออก นี่ ยังมีหื้อเก็บนะเจ้า เห็ดผึ้งข้าว ดอกน่ะ โอ้ เจ้า ดอกนี้ เห็ดผึ้งเทียนเจ้า เห็ดผึ้งข้าว อุ้ย ดอกนี้เฒ่านะเจ้า แล้วก็ออกมาหลายวันแล้วนะเจ้าเนาะ ก็เริ่มบานเริ่มเฒ่าละ ดอกนี้ได้บ่อมน้ำนะเจ้า ระโงกนี่บ่ได้ละ เห็ดแร่เจ้า ดอกสวยอยู่ โอ้ย ทำไมบ่เจอสักตัวเนาะ โอ้ มา มันกินได้อยู่นะเจ้า เห็ดระโงกแดงนะ โอ้ย ขายาวๆเลย เสียดายเนาะ พอกินได้อยู่ ไปบานก่อนนะเจ้า บาน มีดอกตูมดอกเดียว <laughs> ดอกงามๆเลย ตรงนี้ ได้ก่อ โอ้ บ่ได้เลย โอ้ เจ๋ง อ้าว โธ่ กำลังงาม มาเก็บกันเจ้า ตะกร้าวางบนนี่ คว่ำใจก่อน นี่ สวยๆ อุ้ย เดี๋ยวกัน ว้าว บ่ได้ถุงเท้าเฉย เดี๋ยวอันนี้เก็บก่อนนะ ต้นไม้เนาะ ไข่มันเจ้า โชคดีที่เจอวันนี้นะเจ้า จับโชคดีก็คือบานละ ไข่ ดอกเดียว แต่ดอกงามๆเนาะ มดแดง เห็ดผึ้งดำเจ้า โอ้โห อันนี้ไม่ขมนะเจ้า ดอกงาม เห็ดผึ้งขาแข็ง หรือเห็ดผึ้งหอมเจ้า ดอกสวยอยู่เนาะ ดอกน้อยๆ นี่ดอก ดอกน้อยๆ โอ้ย หั้น เห็ดผึ้งหั้น ผึ้งเทียนนั่นสองดอกเจ้า ไป เดี๋ยวเราลงไปเก็บ ไป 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 ดอกนะแม่ ได้ ได้ มันบ่อมน้ำนะเจ้าเนาะ มากินได้อยู่ นี่ดอกนี่ ได้ก่อ โอ้ย ดอกนี่บ่อมแล้ว แต่เฒ่าเกินนะเจ้า ปล่อยเชื้อนะเจ้า ปล่อยเก็บไว้เนาะ นี่ ดูมัน อุ้ย ดอกอยู่ไหน อุ้ย เห็ดผึ้งขาว ได้ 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 บ่อมน้ำนะเจ้า บ่เปื่อย ดอกเดียวอีกนะ มันหอย ได้ก่อ ได้ก่อล่ะ ขอหน่อย อุ้ย โอ้ย หาย ดอกเห็ดเจ้า สองดอก โอ้ย ดอกเนาะ ป่านี้อยู่ใกล้หนทางนะเจ้าเนาะ สองดอกนะแม่ เห็ดผึ้งขาแข็ง จ๋นเฒ่าน่ะเนาะ นานแล้ว ดอกนี้ ไหนก็พี่ นี่ เห็ดผึ้งดำ ได้ก่อ ได้ ขาโดนแมงกัดนะเจ้า ได้อยู่ แมงกิ๋น นี่ นี่แหมดอกเจ้า ดอกใดก็มีแต่แมงกิ๋นเจ้า เห็ดผึ้ง ได้ก่อ อมน้ำเจ้า บ่ได้เจ้า ป่อยเจ้า ดอกเนี่ยบาน บานแต่บ่เฒ่านะเจ้า กิ๋นได้อยู่ ฮะ นะ ตัวตุ่มๆ น่าจะใหญ่มาก อุ้ย อุ้ย เละ ได้ก่อ ได้ ระโงกเหลือง เมาหัวอะไรแต่ระโงกเหลือง <laughs> นี่แหมดอกเจ้า นี่ เห็ดผึ้งเหลืองเจ้า ระโงกเหลืองดอกเจ้า เห็ดผึ้งเจ้า นี่ ได้ก่อ ได้ บ่ได้เฒ่านะเจ้า ดูดอกใหญ่ ขึ้นดอยมาเจ้า เจอเลย เห็ดผึ้งเทียนเจ้า ตัวนี้ได้ก่อ ออกมาในดินเจ้า หัวมุดเข้าดิน แม่น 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 ได้มา กำลังออกก่อนนะ นี่ บ่ได้ น้ำหมด
ดอก
ดอก ความจริงมันดอกใหญ่นะเจ้า นี่แต่มันกำลังเริ่ม นี่ ดอกนี้ โอ้ เทียนหลายดอกขนาดนะ สาม ห้าดอก เอาดอกนี้ก่อนเนาะ ได้อยู่เท่านึง มดส้มมดแดงเจ้า ได้ก่อน กำลังหน่อย นี่บ่ได้เจ้า เขา อุ้ย ดอกนี้ได้ เถ้าเปื่อยเจ้า นี่เนาะ นี่ก็เถ้าเปื่อย ตุ่มๆ โอ้ย นี่เป็นรา ดำๆ เห็ดตะไคเจ้า เห็ดตะไค เห็ดด่าน เห็ดระโงก สองดอก สองดอก เห็ดผึ้งข้าวก่ำเจ้า ดอกกำลังเอาเปาะเลย กำลังดิก ดอกข้าวก่ำ อยู่ข้างถนนด้วยเจ้า ให้ เก่า ขาอ้วนอยู่นะ นี่ ระโงกดอกหนึ่งเจ้า โอ้ นี่เห็ดผึ้งขาวขาแข็งเจ้า ผึ้งเหลืองเจ้า นี่ เห็ดดอง มาดูผลงานแพงวันนี้เจ้า นี่ วันนี้เป็นเห็ดระโงกนะเจ้า เห็ดระโงกขาว ระโงกแดงนะเจ้า เห็ดตะไคเนาะ ได้สักเจวหนึ่งเจ้า นี่ แล้วก็เห็ดผึ้งนะเจ้า ดอกงามๆ ผึ้งข้าว ผึ้งเทียนนะเจ้า ผึ้งดำเนาะ เป็นเห็ดผึ้งหวานทั้งหมดนะเจ้า บ่มีขมนะเจ้า นี่เต็มตะกร้านะเจ้า เหมือนเดิมเลย เอาแล้วนะเจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้นะเจ้า แพงก็คงต้องขอฝากคลิปปี้น้องไว้เพียงเต้าอี้เจ้า ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมแพงมาจนถึงท้ายคลิปนะเจ้า <coughs> เอาใหม่ ก็ถือว่าหมานนะเจ้าเนาะ เห็ดช่วงนี้เหมือนกับว่ามันดินเริ่มแห้งแล้วนะเจ้าเนาะ ฝนบ่ได้ตกละนะเจ้าเนาะ ก็ถือว่าได้เต็มตะกร้านี่คือหมานแล้วนะเจ้าเนาะ เอาละนะเจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้นะเจ้า แพงก็คงต้องขอฝากคลิปปี้น้องไว้เพียงเต้าอี้เจ้า ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมแพงมาจนถึงท้ายคลิปนะเจ้า หากมาหากชอบคลิปนี้ก็ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจหื้อแพงตวย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ประมาณนี้ โอ้ เป็นเห็ด วันนี้เป็นเห็ดดอกงามๆเนาะ เห็ดระโงกนะเจ้าเนาะ เป็นส่วนใหญ่